ใครอยากได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ราคาสุดคุ้ม ดีไซน์หรูไม่เหมือนใคร พื้นที่ใช้สอยเยอะ ในทำเลใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CHONLY แล้วนะคะ วันนี้ชนจะพามาเปิดบ้าน Primesquare2 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ 5 เหตุผลกับเพื่อนๆนะคะ ว่าทำไมถึงเลือก Primesquare นะ ข้อแรกเลยคือโครงการ Primesquare2 เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ private มากๆเลย เพราะว่า หมู่บ้านมีแค่ 77 หลังเนาะแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะคะ บ้านทุกหลังหันทางทิศเหนือหมดเลยนะ มันก็จะไม่มีบ้านตรงข้าม ก็ตัดปัญหาแบบทะเลาะกันในอนาคตเนาะ การจอดรถเกิดรถอะไรเงี้ย การแบบไม่ตรงบ้านกับใครอ่ะก็ดีที่สุด ข้อที่2นะคะก็คือ จากที่คุยกับเพื่อนบ้านชาว Primesquare ทุกคนเนี่ยทุกคนน่ะจะแพ้ความใหญ่ของ Primesquare เนาะขึ้นชื่อว่า Primesquare ก็คือตัวบ้านจะใหญ่มากๆนะคะ อย่างหลังเนี้ยพื้นที่ใช้สอยต้อง 295 ตารางเมตรใหญ่มากนะ แล้วก็อันเนี้ยที่ดิน 70 ตารางวานะคะ มาเดี๋ยวจะพาเข้าบ้าน ประตูรั้วไฟฟ้านี่เขาก็ให้มาด้วยนะ แถมฟรีมาให้ด้วย บอกเลยว่าถ้าใช้ชีวิตจริงๆอ่ะมันสำคัญมากเลยนะ คือไม่ต้องมาตากแดดเข็นรั้วก่อนเข้าไม่ต้องมาตากฝนนะอันเนี้ยสำคัญมากๆ ถ้าไปติดเองนี่ก็ หลายหมื่นอยู่นะ บ้านหลังนี้นะคะ จะจอดรถได้3คันเนอะจอดตรงนี้ได้2คันแบบ 2คันแบบว่าเปิดประตูกว้างอ่ะ โครงการอื่นอ่ะคือมันจอดได้2คันก็จริงแต่เป็นแบบ2คันแบบเปิดประตูแคบๆอ่ะแต่ที่เนี่ยคือเปิดกว้างเลย แล้วก็คันที่3จะจอดตรงนี้ นะมันจะเปิดรั้วได้2ฝั่งนะทุกคนแต่ฝั่งนี้จะเป็นเปิดแมนนวลนะ นี่ เปิดแบบนี้ แล้วก็เข้าไปจอดได้อีกคันหนึ่งอ่ะ มาถึงเข้าบ้าน ตัวนี้ก็แถมมาให้เลิศมากคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ คือซื้อบ้านแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วนะ อันนี้ประตู digital door lock เขาก็ให้มา เลิศมากเหมาะกับแบบวัยเราที่แบบสายไม่พกอะไรเลยนะครับ เข้ามาในบ้านเนาะจุดแรก Primesquare เขามีเสมอเลยคือ foyer มันเอาไว้เนี่ยใส่รองเท้าถอดรองเท้าตรงเนี้ยเพื่อนๆมันก็จะมีความเป็นสัดส่วนที่ดีเลย มันจะเป็นคนละระดับกับตัวบ้านนะ เพราะฉะนั้นพวกฝุ่นรองเท้ามันก็จะไม่ขึ้นไปเพื่อนๆ ข้อที่ 3 ก็คือบ้าน Primesquare ฟังก์ชันเขาครบไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วอะคือบ้านใหญ่ ให้ห้องมาครบอ่ะเดี๋ยวชวนจะพาดูบ้านนะว่าฟังก์ชันครบอะมันคือยังไง มี living มี dining มีห้องครัวเนาะ มีห้องครัวมาให้2ห้อง
Wow.
ไม่มีที่ไหนให้ เอาจริงๆ ไม่มีที่ไหนให้ เพื่อนๆลองไปหาดูเลย นะ ราคาเนี้ย ให้ห้องครัวมา2ห้อง นี่ห้องแรก เป็นครัวฝรั่ง เป็นครัวด้านใน ครัวในบ้านนะ ตัวเคาน์เตอร์เนี้ย เคาน์เตอร์ล่างเนี้ย โครงการเขาก็มีให้นะ นี่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เอาก็เอาเป็นส่วนลดได้นะคะ นี่เคาน์เตอร์นี้มีให้ ใครที่แบบอยากเป็นจุดเตรียมเอาห้องอาหารเนี่ย ก็เตรียมด้านในได้เลย แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายครัวหนักครัวไทย มีมาให้แล้วไม่ต้องต่อเติม นี่ เอกลักษณ์ของ Primesquare เลยก็คือมักก็ทำครัวไทยไว้ให้ มาเพื่อนๆ นี่ ห้องนี้เป็นห้องครัวไทยที่เขาต่อเติมมาให้แล้วนะ เขาต่อแบบอย่างนี้มาให้เลยนะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนี้ก็ทำไว้ให้ด้วย นี่มาอย่างนี้เลย พวกจุดท่อน้ำอะไรเขาก็มีให้นะ อันเนี้ยวางเครื่องซักผ้าได้เลย คือมันเหมือนออกแบบมาให้เราครบแล้วอะเพื่อนๆไม่ต้องไปหนักใจหาผู้รับเหมามาก่อสร้างแล้วอะก็คือมาถึงซื้อเครื่องซักผ้าวางตุบๆเสร็จเลย และอีกอย่างหนึ่งนะ มันลดราคาเราไปได้เยอะเลย การที่แบบเขาต่อเติมมาให้เนี่ยลดไปได้ 3-4 แสนเลยนะ อีกห้องหนึ่งที่คนไทยมาต่อเติมบ่อยเลยก็คือห้องผู้สูงอายุข้างล่างเนาะ ก็หลายโครงการก็ไม่ได้มีให้นะคะ แต่มีพื้นที่ให้ถูกไหม เขาจะแบบขายบ้านแบบแค่เป็นกล่องแค่เนี้ย แล้วเขาก็แบบให้คุณไปต่อเติมเองละกัน แต่ที่เนี่ยเขาต่อมาให้แล้วนะ ห้องผู้สูงอายุ ห้องนอนข้างล่าง นี่ห้องนี้ใหญ่เลยนะทุกคน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นไซส์ Nordic Plus จะมีห้องนี้ให้นะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีบ้าน2 type เนาะ จะมี type Nordic Nordic อ่ะก็แค่ตัดห้องนี้ออกไปนะ แต่ถ้า Nordic Plus ก็จะมีห้องนี้ต่างกันแค่นั้น นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ อ่ะ นี่ห้องเนี้ยพิเศษด้วยนะ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับสวน ก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถเดินออกไปชมสวนได้เลยนะตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่สามารถทำห้องนี้เป็นแบบห้องทำงานหรือห้องไลฟ์สดอะไรก็ได้นะ เพราะว่าแสงมันเข้าสวยมากห้องนี้ไปที่นี่มีห้องชั้นล่าง2ห้องเลยนะ เผื่อพ่อแม่คนไหนพอเขาแก่ตัวแล้วเขาชอบไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหม เขาชอบแบบว่ามีความวิเวกแบบอยากนอนคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็แบ่งกันคนละห้องไปเลย ปีกซ้ายปีกขวา อีกห้องนึงก็มีนะ แยกกันนอนไปเลยอย่างนี้นะ ชนชอบตรงที่ว่าพอบ้านมันใหญ่อะทุกอย่างมันใหญ่ ทุกห้องมันใหญ่ ไม่อึดอัดเลย ตอนนี้ยังอยู่ข้อ3นะเพื่อนๆ ข้อ3คือเรื่องฟังก์ชันนะ มาชั้น2 ชั้น2เนี่ยมีอีก3ห้องนอนเพื่อนๆ แล้วก็มีห้องพิเศษอีก1ห้องเดี๋ยวจะพาไปดู มาเดี๋ยวเข้ามาห้องพิเศษก่อนเลยไหม มาห้องพิเศษก่อนเลย ห้องที่ใครๆก็หลงรัก Primesquare คือห้องนี้ค่ะ แท้ มันคือห้องที่เป็นแบบ double volume อะ เป็นห้องแบบเพดานสูง น่าจะสูง 5.9 เมตรได้เลยนะ สูงมาก ก็ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นชั้น 2 ได้เลย หรือแบบเพื่อนๆจะทำเป็นห้องของเล่นให้ลูก เป็นห้องอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ เห็นปะเนี่ย อันนี้ทำเป็นแบบห้อง living room อีกห้องนึง มีทีวีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เผื่อแบบว่าใครรับแขกอยู่ข้างล่างเราก็มานั่งดูทีวีข้างบนแบบนี้ได้
มีระเบียงชิวๆนิดด้วยเนาะตรงนั้น
ใช่ มีระเบียงหน้าบ้าน ห้องนี้จะเชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็ห้อง master bedroom ด้านข้างด้วยนะ นี่ระเบียงใหญ่ สามารถวางเก้าอี้นั่งจิบ กาแฟได้ มาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นลอย ชั้นลอย ชั้นลอย นี่ โอ้โห มันเลิศอ่ะ มีแบบบ้านไหนดีไซน์แบบนี้เหรอ อยากรู้ คนเก๋ๆเขาก็ต้องเลือกบ้านดีไซน์เก๋ไม่ซ้ำใครปะ นี่ชั้นลอยเพื่อนๆ กระจกบานใหญ่แบบนี้เลยให้เพื่อนๆ take view แบบนี้เห็นไหม เราจะรู้สึกแบบอยู่สูงเด่นเป็นตะงานมาก โชนอะชอบขึ้นมาพักชั้นลอยมาก เพราะว่า มันสงบ มันเงียบ มันสูง ให้มันความรู้สึกแบบ เวลาเราอยู่ที่สูงอ่ะ แล้วเรามองอะไรลงไปทอดสายตายาวๆเนี่ยเราจะรู้สึกสงบมาก ห้องนี้ทำเป็นห้องหนังสือนะ ทำเป็นห้องอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ก็นั่งชิลๆไป นั่งทำงาน นั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองวิวไกลๆ ชนชอบห้องนี้มาก เวลาที่แบบอยากพักผ่อนก็จะขึ้นมา ห้องชั้นลอยเนาะ แต่สายมูก็สามารถทำเป็นห้องพระได้ เลิศอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพระจะได้อยู่สูงสุดของบ้านไปเลยเนาะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้โห บอกเลยว่าลองเทคเหนื่อยมากนะ เพราะว่า บ้านมันใหญ่อ่ะทุกคน เดินแบบ นานอยู่นะกว่าจะครบอ่ะ อ่ะ
ต่อไปห้องอะไร
ห้องนี้ห้อง master bedroom เชื่อมต่อกับห้องพิเศษ มา เข้ามาดูดิ เพื่อนๆ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใช้คำว่าใหญ่ได้เปลืองมาก ถ้าเพื่อนๆชอบความใหญ่ความอลังการ Primesquare ตอบโจทย์ ตรงนี้ทำเป็น walk-in closet หลายบานเลยเห็นปะเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุกๆจักๆเลย นี่ เลิศ เลิศเกินนะ อันนี้จะทำคล้ายๆเหมือนโรงแรมเลยอะที่มันจะเจอแบบ walk-in closet ก่อน มาเจอห้องน้ำอะไรอย่างนี้มาดูห้องน้ำ master bedroom ห้องน้ำ master bedroom จะพิเศษหน่อยก็คือเขาจะให้ตัวกระจกกั้นอาบน้ำมาเลย อ๋อ แล้วก็ชอบที่เขาแบบมีชั้นวางด้วย เราได้ไม่ต้อง แบบติดชั้นวางเพิ่ม อ่ะแล้วก็โซนที่วางเตียงก็ใหญ่ใหญ่โต วางไปเลย king size 6 ฟุต แบบนี้ แต่ที่บอกว่าเชื่อมต่อกับระเบียงนี่ เราสามารถเปิดออกระเบียงตรงนี้ได้เลย นะจ๊ะ เดี๋ยวชวนจะออกระเบียงอะนะฟึบ นี่ครับ นี่ความกว้างของระเบียง ใหญ่นะแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเข้าห้องพิเศษตรงนี้ได้นี่นะเพื่อนๆเป็นกระจกสไลด์แบบ ซ้อน3บานแบบนี้ ทั้งหลังอลูมิเนียมลายไม้ไปเลย ไฮโซโก้เก๋สุดๆ
คนยุคไหน
มันดูเหมือนคน Gen Y ไง ใช่ไหม
เอาเทียนวาย
<laughs> ใช่ เอ้ามันคือเจนที่กำลังซื้อบ้านเนี่ยแหละ <laughs> เป็นการแชร์ประสบการณ์ Gen Y ซื้อบ้านแล้วกันว่ามุมมองการซื้อบ้านมีเรื่องอะไรบ้างเพราะว่า ชนก็ซื้อบ้านมาหลายครั้งแล้วเนอะมันก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราควรซื้อบ้านแบบไหนบ้านแบบไหนถึงตอบโจทย์เรานะส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบ้านเพื่อนๆก็เอาประสบการณ์ชนไป คนเราไม่ได้ซื้อบ้านได้บ่อยๆเพราะฉะนั้นดูดีๆดูเยอะๆนะคะก่อนเลือกแต่ถ้าเพื่อนๆไปไหวชนย้ำนะไปไหว ใหญ่ไปเลยมันใหญ่แล้วมันทำให้เพื่อนๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดี่ยวครอบครัวขยายอยู่กับพ่อแม่แล้วอนาคตมีลูกอ่ะมันคือหลังนี้หลังเดียวจบเลยไงยังไม่จบชั้น2ยังไม่จบยังมีห้องนอน เล็กอีก2ห้องซึ่งไม่เล็ก บอกแล้วห้องที่นี่ไม่มีห้องไหนเล็กอย่าพูดว่ามีห้องไหนเล็กไม่มี แต่คือมันเล็กกว่า master แต่อันนี้เป็นรอง master ห้องนี้เป็นรอง master เพราะว่า ใหญ่ไม่พอนี่ดูระเบียงน้อง ระเบียงน้องใหญ่กว่า master
สำหรับ Nordic Plus เนี่ยจะมี
ระเบียงใหญ่ ใช่ที่บอกว่าข้อแตกต่างของ Nordic Plus ก็คือมันจะมีห้องผู้สูงอายุข้างล่างใช่ไหม แล้วด้านบนมันก็จะเป็นระเบียงนี้แหละระเบียงมันก็เลยใหญ่ล้อตามห้องเลย อย่างนี้เห็นปะ เพื่อนๆตั้งหมูกระทะ คนเราสาย Gen Y เราอะไรเอาชอบหมูกระทะ มองลงไปเจอสวนบ้านตัวเองอีกเลิศ ใหญ่มากเนี่ยอลังการมากๆเพื่อนๆต้องใช้นะโซนเนี้ยบอกเลยเพราะว่ามันอลังการ ต้องเอาไว้ปาร์ตี้ ถ้าไม่ปาร์ตี้ก็เอาไว้แบบเผื่อใครชอบปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ชั้น2แม่งเลย ครบหรือยังข้อ3
ยังอีกบ้านอีกห้องหนึ่งมันจะยังไม่จบอีก
อ๋ออีกห้องนึงเห็นไหม ข้อ 3 ยาวมากเพื่อนๆเพราะว่าชนก็อยากให้เห็นฟังก์ชันทั้งหมดเนอะเพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลการเลือกบ้านทุกอย่างมันมีเหตุผลว่าเราเลือกข้อนี้เพราะอะไรเลือกหลังนี้เพราะอะไรเปรียบเทียบด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมเวลาเลือกบ้านเพื่อนๆทำเป็นแบบ
ห้องไม่จบ
อย่างที่ชนทำนะก็คือทำเป็นตารางเลยอะแล้วก็ เขาเรียกว่า checklist อะ หมู่บ้านนี้มีอย่างนี้หมู่บ้านนี้มีอย่างนี้หมู่บ้านอื่นมีไหมเพราะถ้าบางทีเพื่อนๆดูแบบดูไปเลยเพื่อนๆไม่ได้ checklist อะเผื่อลืมนะ ต้อง checklist ไปเลย หมู่บ้านนี้มี5ห้องนอน1ห้องพิเศษก็รวมเป็น6ห้องนอน ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆจะทำห้องนี้เป็นห้องนอนไอ้ห้องพิเศษอะก็จะได้6ห้องนอนเลย
หกห้องนอนใช่ไหมครับ
6ห้องนอนค่ะพ่อแม่คนละห้องไปเลยอ่ะไป คู่แฟนห้องหนึ่งลูกได้อีกบานมีห้องทำงานอีก
มีลูกก็ลุกตลอดเลย
มีลูกกันได้อุตลุดเลย <laughs> ไม่มีลูกก็เป็นอะไรห้องน้องหมาน้องแมวเดี๋ยวนี้เขามีห้องน้องหมาน้องแมวแล้วนะน้องหมาน้องแมวเขามีห้องส่วนตัวนะจ๊ะ สมัยนี้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเหมือนลูกแท้ๆจ้ะ ส่วนห้องนี้ไม่มีใครอยู่ห้องนี้ทำเป็นห้องแต่งตัว เนี่ยพาชมทัวร์หมดแหละ แล้วที่เนี่ยเขาใช้วัสดุดีเพื่อนๆที่ชนชอบคือใช้วัสดุดีเขาใช้พื้น SPC บางโครงการเขาให้เป็นลามิเนตนะเพื่อนๆอย่าลืมถามเนาะเพราะว่าลามิเนตอะมันจะไม่ทนน้ำเท่า SPC SPC อะมันทนน้ำกันน้ำเลยอันเนี้ยกันปวก ต้องถามดีๆนะบางทีเขาหลอกขายมานะเป็นลามิเนตใช้ไป3ปีบวมตุ๋ยขึ้นมาแล้วสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องเสียเงินไปทำพื้นใหม่แล้วรู้ไหมพื้น SPC ชั้นหนึ่งอ่ะกี่หมื่น 50,000 จ้ะต่อชั้นนะคะต่อชั้น 50,000 เนี่ยแต่อันนี้เขาให้เป็น SPC มาแล้วเพื่อนๆใช้ยาวๆไปเลย ข้อที่ 4 แล้วนะ ข้อที่ 4 ก็คือที่เนี่ยส่วนกลางถูกเพื่อนๆ แค่ตารางวาละ 25 บาทเนาะ เวลาซื้อบ้านเนี่ยอย่าลืมดูข้อนี้เด็ดขาด อย่าลืมถามเขาเด็ดขาด เพราะว่าค่าส่วนกลางเป็นภาระระยะยาวนะเพื่อนๆ มันต้องจ่ายทุกเดือนนะ แต่ถ้าซื้อที่นี่เหมือนค่าส่วนกลางฟรี2หรือ3ปีเดี๋ยวไปถามพี่เซลล์เอานะ แต่หลังจากนั้นอ่ะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายถูกปะ ถ้าค่าส่วนกลาง 25 บาทเนี่ย ถ้า 70 ตารางวา มันจะอยู่ประมาณ 1,700 ต่อเดือน แต่ถ้าเป็นโครงการอื่นที่ชนเคยไปถามอ่ะมันตารางวาละ 40 บาท มันจะอยู่ที่เดือนละ 2,800 เนี่ยต่างกันประมาณ1,000
ตกปีหนึ่งก็เป็นหมื่นๆนะ
ปีหนึ่งก็ต่างกัน12,000อ่ะ10 ปีต่างกัน120,000สิ่งที่เพื่อนๆต้องเสียไปอ่ะ ถึงมันจะไม่ได้แบบอลังการขนาดนั้น แต่ว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับ 77 หลัง แล้วก็มีสวนสาธารณะที่แบบมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นแล้วนะครับ อันนี้เขาลงทุนแบบ วางต้นไม้ใหญ่ให้เลยนะ คือลงทุนอะเนี่ยดูดิ ต้นนี้สวยมากฉันชอบมากเลย เอาไปดูส่วนกลางส่วนกลาง 25 บาทเราได้อะไรบ้าง ส่วนกลาง 25 บาทมีสวนสาธารณะเนาะ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็มีสระว่ายน้ำในร่มด้วย เพื่อนๆเนี่ยพาไปดู นี่ ชอบมาก เพื่อนๆ มันเป็นสระว่ายน้ำในร่ม เป็น semi ละกัน semi outdoor เพราะว่า มันไม่ได้แบบอยู่ในห้องเนอะมันยังแบบเป็นอากาศเปิดโล่งแบบนี้ แต่ว่ามีหลังคา ครอบครัวมาเล่นน้ำได้ตลอดเวลาสระว่ายน้ำเนี้ยเป็นระบบเกลือนะ แล้วก็มีระบบจากุซซี่ด้วย นี่ เผื่อคุณพ่อคุณแม่อยากให้แบบเป็นธาราบำบัดอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งดูลูกหลานโดยที่มีน้ำแบบกระตุ้นหลังเนาะนี่ เขาจะมีจุดให้นั่งตรงนี้ แล้วก็มีน้ำพ่นเนี่ยนั่งไปเลยได้4 คน นึ่มตึมตึมตึมไปเดี๋ยวไปชั้น2มาครับมาครับ อ่ะนี่ฟิตเนส อลังการเครื่องมือครบกระจกยาวทั้งห้องเลยเนี่ยเผื่อใครจะถ่ายแบบ อวดกล้ามตัวเองอย่างเงี้ย ก็ได้เลยเต็มที่นี่ ได้เลยอ๋อมีนวมให้ด้วยมีนวมให้ด้วย อันนี้ที่ดึง อ่ะเล่นให้หมด ไม่ขึ้น <laughs> แล้วก็อันเนี้ยจุด cardio เลิศเพราะว่าจุด cardio มันจะมองเห็นสวน นอกจากสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วนะคะ ยังมี co-working space ด้วยนะ เป็นห้องที่แบบว่า สมมุติว่าเพื่อนๆมีแขกมาแต่ว่าไม่สนิทเท่าไหร่อะไรเนาะก็ไม่อยากให้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบนัดเจอกันนิดนึงก็มาใช้ห้องนี้ได้นะคะ อยู่ที่หน้าหมู่บ้านเลยนะ เป็นห้องที่แบบใช้มาทำเป็นห้องประชุมห้องคุยงานได้เลยนะคะ มีโต๊ะเนี่ยประชุมให้แล้วนะเพื่อนๆ นัดกันง่ายๆเลยบอกเธอจอดหน้าหมู่บ้านเลยห้อง co-working space อยู่ที่หน้าหมู่บ้านสามารถประชุมที่นี่ได้นะคะ กรณีไม่อยากให้เขาเข้าบ้านเรามาใช้ห้องนี้ได้เลยนะ ข้อที่ 5 นะคะคือเรื่องของทำเล ที่ตั้งเนาะตรงโซนเนี้ยชนรู้สึกว่ามันสงบแล้วมันก็ครบครัน
ใช่
ใช่ มันไม่วุ่นวายเหมือนคลองสาม
ใช่
และไม่ไกลเท่าคลองสี่ชนว่าคลองสองตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความสงบแล้วก็ราคาบ้านเนี่ยยังอยู่ในราคาที่แบบสมเหตุสมผลละกัน
ใช่ การเดินทางก็ง่ายนะออกได้หลายทางเนาะเนี่ยเส้นคลองสองเนี่ยปุ๊บ ออกได้ทั้งเส้นพหลโยธินหาซอยลัดไปแล้วก็หรือจะไปออกคลองหลวงหรือจะมาออกถนนธัญญะ
ใช่ เออ
เชื่อมต่อเข้ากรุงเทพออกนอกเมืองได้ทุกเส้นทาง
ใช่ใช่
มีทางด่วนหลายเส้นเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นโทเวย์เส้นพหลไปสาย
เออ
มอเตอร์เวย์
เออ
ประมาณนั้น
คือชนอยู่ตรงนี้มา3 ปีเนาะรู้สึกว่า
อืม
happy กับการเดินทางนะคะเพราะว่าทางลัดเยอะมากเพื่อนๆ
อืม
บางคนอ่ะเหมือนพูดว่าสายคลองก็กลัวกันไปหมดแล้ว
อืม
จริงๆอ่ะมันควรกลัวที่คลอง3คลอง4เป็นต้นไปเพราะคลอง2อ่ะจริงๆอ่ะมันใกล้ใกล้มากๆเลยแล้วก็ลัดออกแป๊บเดียวถึงเส้นพหลเลยคือเนี่ยไปทำงานในเมืองทุกวันเนาะไปกลับก็ออกทางลัดมีหลายเส้นนะทางลัดอ่ะ
อืม ใช่ อืม
ชนก็ออกเส้นทางลัดไปออกพหลแล้วก็เข้าเมืองตรงยาวเลย
ใช่ใช่
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่คนชอบกังวลก็จะเป็น เรื่องบริการหลังการขายเนาะอันนี้คือชนเป็นลูกค้าจริงนะเขาดูแลดีมากบริการหลังการขายนะไม่แบบไม่ทิ้ง
อืม
ก็คือสามารถแจ้งได้ทุกอย่างเลยสำหรับชนรู้สึกว่าโครงการนี้เขามีความแบบเหมือนครอบครัวละกันถ้าเราแสดงความอยากได้บ้านจริงๆพี่เขาช่วยเต็มที่
อืม อืมอืม
มีหลายทางมีทั้งแบบ ปกติคือกู้ธนาคารเนาะแล้วก็2ก็มีผ่อนตรงด้วยยังไงก็มาคุยได้เป็นการแบบเพื่อนบอกเพื่อนละกันชนก็เลยไปขอส่วนลดกับทางโครงการให้นะคะชนไม่ได้อะไรเลยเนาะเอาเป็นว่าก็โชคดีสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ละกันก็กดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามช่องชนนะก็
อืม
แคปเป็นหลักฐานด้วยละกันเอามาให้ทางโครงการนะคะก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 100,000 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะชนไม่ได้อะไรเลยนะนี่พูดตรงๆแต่เพื่อนๆจะมาแบ่งชนก็ได้นะ
อืม <laughs>
<laughs> ส่วนลด 100,000 เพื่อนๆจะมาให้ชนก็ได้นะเรียกชนได้
เรียกชวนมาปาร์ตี้
แบ่งสัก10,000ก็ได้นะเพื่อนๆเอาไป 90,000 พอนะโอเควันนี้ก็ไปก่อนละกัน
จ้ะ
ใช่มีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามมาได้แล้วกันนะคะ
ทำพิมพ์ถามเข้ามาหรือว่าติดต่อโครงการ
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นที่ติดต่อโครงการแล้วกันเนาะใครก็ปรึกษาได้เลยนะคะจะมีเบอร์แล้วก็มีไลน์ให้นะกันบ๊ายบาย
ได้เลย อืม บ๊ายบาย